กัมพูชาเปิดฐานทัพเรือเรียมที่ปักกิ่งปรับปรุงให้ใหม่ ผู้นำเขมรย้ำไม่มีอะไรต้องปิดบัง ท่ามกลางความกังวลของสหรัฐ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคย ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก สนใจสมัคร แอดไลน์ที่ ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย ผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตได้กล่าวว่าเราไม่มีอะไรต้องปิดบัง ขณะที่ได้เข้าร่วมในพิธีฐานทัพเรือที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จากจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังวอชิงตันแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับบทบาทในการปรับปรุงดังกล่าว สหรัฐอเมริกากล่าวว่าฐานทัพเรือเรียมที่ตั้งอยู่บริเวณนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของกัมพูชา อาจทำให้จีนมีตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอ่าวไทย ใกล้กับทะเลจีนใต้ที่เป็นข้อพิพาท ซึ่งปักกิ่งอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เกือบทั้งหมด เจ้าหน้าที่อาวุโสของกัมพูชาปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าฐานทัพดังกล่าวไม่ได้ถูกใช้โดยอำนาจของชาติอื่นๆ หลังจากที่มีสื่อสหรัฐได้รายงานข่าว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ที่ฐานทัพเรือเรียมนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานของกองทัพเรือจีนโดยเฉพาะ ผู้แทนทหารจากหลายประเทศเข้าร่วมในพิธีเปิดฐานทัพเรือเรียมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า ที่ผ่านมา โดยกัมพูชาได้รับการต้อนรับคณะผู้แทนจากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นอย่างดี นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้กล่าวชื่นชมการเปิดท่าเรือที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ในงานนี้ ที่ธงชาติกัมพูชาและจีนโบกสะบัดบนยอดเสา วันนี้เราได้ถ่ายทอดพิธีเปิด เพราะเราต้องการให้ทั้งชาวกัมพูชาและประชาชนและกองกำลังทั้งหมดทั่วโลกหยุดตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้นำเขมรได้กล่าว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป กัมพูชาจะต้อนรับมิตรสหายทุกคนที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมที่ฐานทัพเรือเรียม เราไม่มีอะไรต้องปิดบัง ฮุนมาเน็ตได้กล่าวเสริม ฮุนมาเน็ตให้คำมั่นสัญญาว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงนี้จะไม่ถูกใช้งานโดยปักกิ่งแต่เพียงผู้เดียวและจะอนุญาตให้เรือต่างประเทศเข้ามาเทียบท่าได้ ในพิธีเปิดนี้พลเอกเฉาชิงเฟิงรองผู้บัญชาการคณะกรรมาธิการทหารกลางจีนที่เข้าร่วมงานด้วยนั้นยังกล่าวว่าท่าเรือแห่งนี้เป็นลักษณะของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศและจะสร้างแรงผลักดันใหม่ให้กับความมั่นคงในภูมิภาค เขาเสริมว่าฐานทัพแห่งนี้จะใช้สำหรับการฝึกซ้อมของทหารร่วมกันรวมทั้งการฝึกซ้อม Golden Dragon ประจำปีในเดือนพฤษภานี้ด้วย กัมพูชาเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างยาวนานและปักกิ่งได้ขยายอิทธิพลเหนือพนมเปญในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ภายใต้การนำของฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชาและเป็นพ่อของฮุนมาเน็ต จีนทุ่มเม็ดเงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับพนมเปญถดถอยลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฮุนมาเน็ตกล่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางเยือนกัมพูชาในเดือนนี้ซึ่งเป็นการยืนยันรายงานก่อนหน้านี้เกี่ยวกับแผนการเยือนดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปักกิ่งมีส่วนสนับสนุนในการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมที่บางส่วนของฐานทัพเดิมนั้นสร้างขึ้นด้วยทุนของสหรัฐความกังวลของชาติตะวันตกเกี่ยวกับฐานทัพแห่งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักข่าววอชิงตันที่สำนักข่าว Wall Street Journal รายงานเกี่ยวกับการร่างข้อตกลงลับๆที่อนุญาตให้จีนจอดเทียบเรือในพื้นที่ได้ ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือรบจีนเข้าเทียบท่าเป็นครั้งแรกที่ท่าเทียบเรือยาว สามร้อยหกสิบสาม เมตร ที่ตั้งอยู่บนแนวชายฝั่งเพียงแห่งเดียวของกัมพูชาทางตอนใต้ของประเทศระหว่างไทยและเวียดนาม กัมพูชาคาดว่าจะได้รับเรือรบสองลำจากจีนเพื่อปรับปรุงขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ ในเดือนธันวาคมเรือรบสหรัฐได้เข้าเทียบท่าที่สีหนุวิลที่ถือเป็นการเทียบท่าทางทหารครั้งแรกของสหรัฐในรอบแปดปี หลังจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์ผู้บัญชาการทหารของสหรัฐได้เดินทางเยือนกัมพูชาโดยมีการพบหารือกับฮุนมาเน็ตในการเดินทางเยือนเพื่อขยายความสัมพันธ์ด้านการป้องกันทวิภาคี และเมื่อเดือนที่ผ่านมากัมพูชากล่าวว่าเรือรบของญี่ปุ่นจะเป็นลำแรกที่เข้าเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียม และเนื่องด้วยเหตุการณ์อะไรทำไมทางสหรัฐ ประธานาธิบดีทรัมป์ถึงได้เพิ่มภาษีของกัมพูชาสูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องราวทางทหารหรือเปล่า สำหรับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีการเปิดเผยหวังว่าจะเจรจากับรัฐบาลของสหรัฐ กรณีที่สหรัฐประกาศจัดเก็บภาษีการโต้สินค้านำเข้าจากคู่ค้าหลายสิบราย รวมถึงกัมพูชาที่ถูกเรียกเก็บในอัตราร้อยละ สี่สิบเก้า ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ ในจดหมายที่ยื่นถึงโดนัลด์ทรัมป์ ฮุนมาเน็ตเรียกร้องให้มีการจัดการเจรจากับฝ่ายบริหารของทรัมป์โดยเร็วที่สุด และหวังว่าทรัมป์จะเลื่อนการเรียกเก็บภาษีสินค้ากัมพูชาออกไป ฮุนมาเน็ตได้กล่าวว่า กัมพูชามุ่งส่งเสริมการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ โดยจะลดภาษีนำเข้าสินค้า สิบเก้า ประเภททันที จากอัตราภาษีสูงสุดร้อยละ สามสิบห้า เหลือเพียงร้อยละ ห้า เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าทวิภาคี โดยฮุนมาเน็ตได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประสานงานกับผู้แทนการค้าสหรัฐในประเด็นนี้แล้ว และยังกล่าวต่อว่ากัมพูชายังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ที่จะมีส่วนร่วมในการเจรจาที่จะสร้างสรรค์และมีประสิทธิผลกับรัฐบาลของสหรัฐ เพื่อส่งเสริมการค้าทวิภาคีให้ลึกซึ้งมากขึ้น รวมทั้งเพื่อให้ทั้งสองประเทศและประชาชนได้รับประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมจากความสัมพันธ์ทางการค้าที่สำคัญเหล่านี้ นี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากในคลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นสองเรื่องใหญ่นะครับเกี่ยวกับประเทศทางฝั่งของกัมพูชาที่เรื่องของท่าเรือเรียม ทางสหรัฐก็ไม่ค่อยที่จะไว้วางใจกัมพูชาเหมือนกับในอดีต เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกัมพูชารู้สึกว่าจะเอ็นเอียงไปทางจีนมากกว่า ไม่แน่ใจว่าเรื่องของการขึ้นภาษีเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า และทุกคนนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองแสดงความคิดเห็น พูดคุยกับแอดมินได้อ่าน แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับ อี พี นี้ผมแอดมินจ่า TNS ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ